สวัสดีครับ วันนี้ลุงอ้นพาเที่ยวนะครับ จะพาไปชมบรรยากาศสวยๆนะครับ ของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เขาค้อเพชรบูรณ์กันครับ ไปเลยครับเดินทางกัน นี่ฮะระหว่างสองข้างทางก็สวยงามมากๆนะครับ พาชมบรรยากาศยาวๆเลยนะครับ วันนี้ ผมไปถึงก็ประมาณ7 โมงเช้านะครับผู้คนยังไม่มากันเลย ต้องบอกว่าผมไปกับแฟน ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนี้เป็นครั้งแรกนะครับทริปแรก แล้วก็ประทับใจมากๆครับผม สวยงามมากงดงามมากๆเลยครับ เงียบสงบงดงาม เพราะว่าไปแต่เช้าครับผม ชมบรรยากาศยาวๆกันเลยครับ สวยมากๆครับ ต้องบอกว่าทริปนี้นะครับมาตามรีวิวนะครับ เห็นในโซเชียลนะครับ มาแล้วเห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าตรงปกมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมา กราบไหว้นะครับ หรือมาท่องเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เชิญได้เลยนะครับ ตรงปกนะครับ สวยนะครับ แต่ให้วางแผนการเดินทางดีๆนะครับ มาแต่เช้าจะดีมากๆนะครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆครับผม นี่ฮะบรรยากาศสวยงามมากๆครับผม ต้องบอกว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองที่มากนะครับที่นี่ สวยนะครับ บรรยากาศดี โอบกอดด้วยภูเขานะครับ แล้วก็หมอกนะครับ อากาศเย็นมากๆนะครับ บรรยากาศสวยงามมากๆจริง ๆ ครับ อยากให้ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ไป กราบไหว้นะครับ ไปเที่ยวนะครับ บรรยากาศดีจริง ๆ ครับผม ตรงปกนะครับ สวย ใครมีโอกาสไปเที่ยวเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะนะครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เขาค้อเพชรบูรณ์ครับผมสวยมากๆครับ